สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าแฟนเพจสองรถสวยทุกท่านนะครับผม วันนี้อยู่กับผมสองรถสวยนะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมไม่ได้มาขายแมคโครนะครับ แต่จะมาขายเป็นตัวอุปกรณ์ ลากแมคโครนะครับผม ถ้าหากท่านใดต้องการของดีราคาถูกมาที่ผมเลยครับ สองรถสวยนะครับผม อยู่พานทองชลบุรีนะครับผม ติดต่อได้เลยครับผม มีสินค้าให้ท่านเลือกนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่า ตัวลากมือสอง สภาพเป็นยังไงบ้าง และราคาโดนๆสำหรับลูกค้าสองรถสวยทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผม นี่เลยนะครับ เดี๋ยวผมพามาดู นี่นะครับ ตัวลาก แมคโครเล็กนะครับผม กว้างเมตรแปดสิบนะครับผม พี ซี สิบห้า พี ซี ยี่สิบ พี ซี สิบ อ่า พี ซี สามสิบ พี ซี สามสิบห้า ขึ้นได้เลยนะครับ ตัวนี้ขึ้นได้เลยนะครับผม ขึ้นได้เลย ตัวนี้มีสี่ล้อนะครับผม สี่ล้อนะครับผม ราคาอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม สภาพยางก็ยังสวยๆอยู่นะครับ ประมาณ เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ได้เลยนะครับผม เรียกว่าซื้อไปใช้งานได้เลยครับผม ต่อกับตัว รถ กระบะเล็กนะครับผม ต่อกับตัวรถกระบะเล็กนะครับผม ราคาดีๆแบบนี้ท่านใดไม่อยากพลาด โทรเข้ามาได้เลยครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ แปด หก แปด สอง เก้า สาม ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ แปด หก แปด สอง เก้า สาม นะครับผม ก็ฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับผม วันนี้สวัสดีครับ